สวัสดีครับผม จะมารีวิวรอกนะนี่หาคอนเทนต์ยากหน่อย300กว่าบาท ตัวนี้นะ มีเสียงนะ เนี่ยปลากระพงมาตามมากัดอีก ไข่ดาวเนื้อสับ นี่เอาปลา2ตัว ถ้ามีตัวที่3ปล่อย
เมื่อเช้าวันหนึ่งบรรยากาศสดใส อะไรก็ดูดีเป็นหมดเลย ฉันเดินออกไป
สวัสดีครับผม PapahomeFighting นะครับวันนี้เราอยู่ที่บ่อไลฟ์สไตล์กระพงหนองจอก ไม่ได้มานาน แต่จริงๆไม่ได้บอกว่าไม่ได้มานานคือมาแหละแต่เคยมาเก็บแล้วมันแห้วไงก็เลย ไม่ได้มาทำคลิปนะวันนี้ก็เป็น วันอังคารนะครับเก็บตกน้ำ2นะเก็บตกอีกแล้ว วันนี้ผมจะมา ชวนกิน ข้าวเมนูเด็ดของที่นี่นะครับน้าตั้มยังไม่บอกชื่อนะผมถามน้าตั้มน้าตั้มที่นี่มี เมนูอะไรอร่อยๆบ้างทุกทีเรามาเมื่อก่อนนี้คือน้าตั้มเขาสั่งข้าวเป็นข้าวกล่องนะครับแต่ตอนนี้เขาทำเองละ ผมเลยบอกว่านั่นผมขอเมนูเด็ดสักหนึ่งเมนูแล้วกัน นะเดี๋ยวรอกลางวันนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา รีวิวรอกด้วยนะตัวนี้ นะตัวที่ลองดูเมื่อวานนะครับผมใส่สายเป็น 0.8 สายหน้า16 ปอนด์ นะ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะใส่คันสลับคันที่ผมมีนี่แหละนะไม่ได้ซื้อคันมาเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะว่ามันจะตีจะเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะ วันนี้น้ำเยอะนะแล้วก็ตลิ่งไม่ได้สูงแล้วนะ ก็แสดงว่าน้ำสูงมากกว่าปกติ ถือว่าไลฟ์สไตล์เป็นบ่อหนึ่งที่น้ำลึกนะ และส่วนใหญ่ที่อื่นก็ไม่ได้ลึกเท่าที่นี่นะเดี๋ยวลองดูนะว่าวันนี้เราตก บ่อ ที่น้ำลึกๆแล้วมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเอาแค่ตรงนี้ดีกว่าทางเข้าบ่อไม่ได้แฉะแล้วนะ หญ้าขึ้นสวยเลยนะครับทั้งสองฝั่งแล้วก็ตรงกลางก็เป็นหิน นะครับ ขนาดฝนตกทั้งคืนนะก็ยังสบายอยู่ แล้ววันนี้ไม่รู้ว่าผมโชคดีหรือเปล่าคือ ผมกับน้าสองคนนะ ตกกันอยู่สองคน นะครับแต่เดี๋ยวคงจะมีทยอยกันมานะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะ ถือว่าวันนี้ผมมารีวิวข้าวที่บ่อแล้วก็มาลองเทสลอกตัวนี้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างส่วนปลา ถ้าได้ก็ถือว่าเป็นโชคดีไปก็แล้วกันนะครับเพราะว่า ขึ้น ดีมากบางครั้งขึ้นเกินกับจำนวนที่ลงปลาไว้ด้วยนะครับโอเค
ท้องฟ้า
เดี๋ยวเตรียมของก่อนนะครับผม
ใจ อยากให้ฝน ตกตลอดไป ตกมานานเท่า ไรก็ยิ่งดี
ลองเป็น ใช้เป็น DB แบบนี้ก่อนนะครับเป็นเหยื่อหนักไปก่อนนะตอนนี้ผมยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะปรับแค่คอนสปูลเนาะกึกๆนิดนึงแล้วกันอ่ะ ตรงนี้ผมปิด มาก่อน ขอตีเป็นเหยื่อหนักก่อนนะผมไม่ได้ ใช้เบสเก่งนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะ แค่รู้สึกว่าบางที เอาลอกแบบเผื่อน้องๆหนูๆอ่ะหัดตกอ่ะก็ตัวนี้ก็ยังโอเคนะพูดถึงนะราคาไม่น่าผมลองก่อน โอ้ มีเสียงนะ มันไม่มีปิดเสียงเนอะ ฟูซะแล้วครับ <laughs> อันนี้คือซื้อแกะกล่องนะแล้วก็ไม่ได้เซตอะไรเลยนะ เราก็ตีเก่งซะด้วย แหม ถ้าเป็นสปินนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะสปินไม่ค่อยยากสปินนี่คือง่ายเลยแหละ นะ ฟูแล้วเนี่ย เกิดการจะท้อแท้แล้วนะ สายใหม่ด้วยนะอันเนี้ย เก่งๆต้องอันดับแรกคือต้องแก้สายให้เป็นก่อนนะครับ <laughs> ไม่งั้นปวดกระบาลเอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีครับไม่งั้นจะปวดหัวมากนะเวลาเราใช้นะ สายใหม่เลยนะเนี่ยต้องตีไล่สายก่อนนะ น้าเขาอยู่ท้ายบ่อแล้วน้าคงรำคาญผมแล้ว เดี๋ยวลองดูก่อน มันลองปรับ ขึ้นมาหน่อยมันจะช่วยผมไหม ผมต้องปิดให้แน่นก่อนนะลองปิดก่อนนะเราลองดูนะ อ่ะโอเคผมปิดตรงนี้แน่นแน่นเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆคลายก็ได้เดี๋ยวลองดูก่อน ลองปิดแน่นทั้งหมดก่อนทั้งหมดเลยนะโอเคไอเราก็มั่วไปเรื่อยนะเดี๋ยวดูนะ โอเค ปิดแน่นให้หมดแล้วนะครับอันนี้เป็น DB นะโอเค วันนี้ค่อนข้าง ผมมาตรงนี้เพราะหนึ่งใกล้โรงเรียนลูกเลยนะที่มา ไลฟ์สไตล์นะครับ โอเคคราวนี้ ผมต้องขยับนิดเดียวนะ มันก็ตีฝืดๆหน่อยนะอันนี้เราลอง คลายออกคลายตัวนี้ออกไป นะ มีเสียงนะต้องปิดเข้ามาหน่อยหนึ่งนะฟูอีกแล้วนะ เช้านี้กินบะหมี่ไป2ชามแล้วนะครับ เมื่อกี้ชามใหญ่นะอันนี้ชามเล็ก ขอปิดกล้องอีกรอบนะครับแก้ฟู่ก่อน <laughs> ไปแล้วเมื่อกี้ผมปิดใช่ไหมเมื่อกี้ผมว่าผมคลายนิดเดียว นิดเดียวก่อน ออกดีนะคลายนิดเดียวพอนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาตรงนี้นะ ออกดีนะโอ้ ดีเหมือนกันนะ จริงๆอยากรู้ว่าเวลาถ้าปลากินแล้วนี่มันเวลาอัดปลา เบรกมันจะต่อเนื่องมันจะลื่นไหมเพราะบางทีตอนที่ผมซื้อมาเป็นรอกสปรินท์เนาะของจีนเนี่ยเวลาโดนปลาลากปุ๊บมันจะติด เราต้องคอยเช็คสายตลอดนะครับ อุ้ยหลุดนะครับโอ้โห กัดตามมากัดเลยนะแม่หลุดนะตัวนี้ เกือบได้ลองเทสดูแล้วนะว่าเป็นยังไงนะ โดนหลุดไปเลยครับ เสียดายเสียดายนะ มีปลานะมีปลานะ จะติดไหมนะนี่เบรกนะ อันนี้เบรกนะครับ ค่อนข้าง แต่อันนี้ค่อนข้างหนัก เราใช้แปะนะครับ เต็มคอเลยครับ ผูกสายหน้าเพิ่มเป็น 20 นะครับ อันนี้สายตอนแรกมันเป็น 16 ใช่ไหม แต่ดูไซส์ปลาแล้ว 16 ไม่น่าอยู่นะ ผมเลยเปิดเป็น 20 นะ นี่นะที่ผมลากเข้านะ ใหญ่ฮะไซส์ใหญ่ ถือว่าที่นี่ปล่อยปลาใหญ่จริง ไปแบบ กลับมาเจอที่นี่ทีแบบ สาย 16 ไม่ มันจะโดดแล้วนะแล้วก็ กดไว้นะ เนี่ยดูครับแต่ยูรามันเต็มคอเลยนะครับ เต็มปากแล้วเนี่ย หมดแล้ว นี่ครับ นะถือว่าวันนี้คอมพลีทเลยนะ ในการทดสอบรอกนะครับ โอ้โหตัวนี้ เกือบ2 โลนะผมว่าตัวใหญ่นะ ดูฮะ กัดยูราเมกินะครับดู นี่ นะครับ ฝนมาฝนมา ฝนตกนะ แต่ฟ้าด้านนี้สว่าง เห็นไหมครับแต่ด้านนี้มืด เดี๋ยวลองดูนะว่าวันนี้จะยังไงนะแต่ก็ถือว่ารอดแล้วนะได้ตัวแรกได้ตัวเดียวตอนนี้นะตัวเดียวนะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวที่สองหรือเปล่านะครับก็ถือว่ารอดไปแล้วกันเนาะ ลองดูนะครับ เท่ากับว่าทำปลาหลุดไปตัวหนึ่งนะครับจากบ่อหนึ่งนะแล้วไปเก็บได้ที่บ่อสองนะครับตอน 10:20 ประมาณนี้นะครับตอนนี้ 10:30 ฝนตกฮะเพิ่งได้เมื่อกี้นะครับฝนตกเลย ช่วงนี้ ดูใน Facebook ของเพจทางของ บ่อไลฟ์สไตล์นะปลาขึ้นดีนะปลาขึ้นเยอะเลยนะหมายถึงว่า หมดตัวก็มีนะติดลบก็มีนะลองเข้าไปดูนะครับ แล้วบ่อตอนนี้กำลังสวยเลย <laughs> จะบอกให้ว่าน่าตกมาก คือเอาปลาแปะตลิ่งได้เลยอ่ะ เพราะน้ำมันเต็มไงแต่บางคนเขาอาจจะไม่ชอบใช่ไหมว่าน้ำพอน้ำเต็มปุ๊บมันก็จะลึกกว่าเดิมนะน้ำจะลึกกว่าเดิมเลยนะ ดูฝนแล้วน่าจะไปแล้วนะครับชุดนี้นะ อุ้ย ว้าปล่อยไปอีกแล้ว กัดเฉยเลยกัดแคปติว่านะ ผมจะลากเหยื่อขึ้นนะ กัดเฉยเลย โอ้โห น่าจะถ่ายทันอยู่นะ จะลากเหยื่อดูดิ เมื่อกี้ คือ เหยื่อยังอยู่ในน้ำใช่ปะ ผมก็กำลังหันไปเก็บของแล้วก็กำลังจะลากเหยื่อขึ้นแล้วเพื่อจะเดินไปตกไว้บ่อสอง ปลากระพงมาตามมากัดเหยื่อแคปติว่านะครับ ตัวนี้ผมซื้อมือสองมานะ แล้วก็ ยังไม่เคยโดนปลานะแล้วดูดิเมื่อกี้เท่ากับยกหลบปลาเฉยเลยเนี่ยตัวเนี้ย นะ อันนี้หลังฝนตกดูอันนี้เท่ากับ ทำปลาหลุดไปสองตัวนะ โอ้ย อย่างน้อยก็ เป็นเรื่องปกตินะสำหรับผมนะ ช่องผมปลาหลุดเป็นเรื่องปกติเลยนะได้เยอะดีเป็นเรื่องแปลก เดี๋ยวลองเดินแค่สุดแล้วก็เดี๋ยวผมเดินกลับนะครับ แล้วเดี๋ยวไปลองเก็บดูนะ ก่อนเที่ยงหน้าอีกสักตัวก็ถือว่าดีนะถือว่าโชคดีแล้วกันนะ แม่เมื่อกี้ปลากัดแบบไม่ได้ตั้งใจ ถ้าได้ตัวที่สามนะผมจะปล่อยเลยดีกว่าปล่อยเลยดีกว่า เอาวันนี้อยากได้ปลาแค่สองตัวพอนะ ถ้าได้ตัวที่สามผมปล่อย วันนี้เอาปลา2ตัว ถ้ามีตัวที่3ปล่อย ต้องอย่างนี้ จะมีปล่อยไหมเนี่ย เที่ยงนะ เรามาดูเจ้าของบ่อทำกับข้าว <laughs> นี่ เจ้าของบ่อทำกับข้าว นี่
กุ้งกระเทียมกุ้งกระเทียม
เมื่อกี้นั่งตกปลาอยู่เห็นไฟท่วมๆมาทางนี้ไง
ไฟไหม้
เราเลยมาดูว่านึกว่าไฟไหม้
เสร็จแล้วครับของเสร็จแล้วนะ
อ้าวเหรอครับ
เรียกข้าวก่อนได้หน่อย
นะ ก็คือ ที่เจ้าของบ่อทำกับข้าวอ่ะ มีที่แรกที่ผมไปเห็นก็คือบ่อ ตกปลาเก๋าอ่ะบ่อเอกในหมานะครับ <laughs> ขอบคุณครับ นี่ครับ นี่ ไข่ดาวเนื้อสับ เมนูนี้ <laughs> ไข่ดาวเนื้อสับนะครับ <laughs> เฮ้ย
หน้าตาเป็นไงครับ
<laughs> นี่ คือเป็นไข่ดาวนะ แล้วก็ ข้างในของไข่ดาวก็จะเป็นแบบเป็นเนื้อใช่ไหมน้าตั้ม
เนื้อสับครับใช่ครับ
แล้วก็มีผัก
หอมใหญ่ไอต้นหอมครับต้นหอม ในเนื้อสับอะจะมีพริกแห้งกับข่าปั่น เอาไปผัดกับเนื้อก่อนครับแล้วก็ปรุงรสแล้วก็เอามาใส่ในไข่ขาว เมนูง่ายๆแต่ใส่ใจมาก
นี่โอ้อันนี้ไม่เคยกิน อันนี้ไม่เคยกิน เพราะทุกที มาก็แบบ อะไรนะกะเพราเนื้อกะเพราไก่อะไรอย่างเงี้ยนะ
กะเพราเนื้ออย่างเดียว ครับ อันนี้คืออันนี้บอกสูตรได้เลยนะไม่หวงเลยก็คือแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกนะครับแล้วก็เอาไข่ขาวมา แล้วก็ไปผัดไอ้เนื้อที่ว่าก่อนแล้วก็เอาเนื้อผัดเสร็จแล้วก็มาใส่ในไข่ขาวแล้วก็ตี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 แล้วก็ลงไปทอดเหมือนไข่ดาวครับแล้วก็เอาไข่แดงมาใส่ทีหลังข้างบน
อ๋อ
ก็แค่ทำให้ไข่ดาวมันเหมือนแบบไม่สุกแค่นั้นเอง
โอเค อันนี้เมนูแปลก นะ โอเคมา <laughs> ลอง เป็นช่องตกปลาที่ไม่ค่อยได้ปลานะครับ <laughs> ชวนกินอย่างเดียวตอนนี้คอนเทนต์คือการกิน
ได้แคลอรี่ ถ้าทานไม่ได้ก็ทิ้งไปครับนะ
<laughs>
<laughs> มีอยู่แค่นี้
เฮ้ยอร่อยอร่อย
ครับ อยากได้ซอสอะไรเพิ่มไหมครับ
จริงๆมันต้องใส่ซอสอะไรไหมผมไม่รู้สิ
ได้ครับแล้วแต่เอาซอสพริกไหมหรือซอส
ซอสพริกครับผมขอบคุณครับใส่กับซอสพริกก็คล้ายๆไข่เจียวหมูสับเหมือนกันนะรสชาตินะ แต่มีข่าปั่นด้วย เมนูนี้ แนะนำดีกว่าถือว่าเป็นเมนูแนะนำของที่บ่อไลฟ์สไตล์นะครับ คือช่วงหลังๆสังเกตว่าเวลาผมทำคลิปแบบก็คือจะ ชวนกิน แต่ละที่นะชวนกินข้าวแต่ละที่นะเพราะว่า ไปตกวันต้นไม่ไหวไงแรงสู้เด็กๆไม่ได้นะ <laughs> แล้วเนื้อเป็นก้อนๆเลย คือ เขาก็สั่งแบบว่าสั่งร้านนู้นร้านนี้บางทีเราก็กินแบบ พูดตรงๆบางทีก็กินไปงั้นแหละเขามันก็ไม่มีเนาะเราก็ไม่ได้หิ้วมาไม่ได้เตรียมมาอะไรอย่างเงี้ยแต่มีมันก็ เพราะแต่ละที่เขาก็แบบพอมีคนกินเขาจะบอกอุ้ยบ่อเนี้ยอันนี้อร่อยบ่อนี้นี่อร่อยเขาจะแนะนำเราก็ลองไปดูที่เป็นยังไงอะไรเงี้ย นี่ ซอส ศรีราชา แต่เมนูนี้เนี่ยไม่เคยกินแน่นอน
อันนี้ มันยังสามารถเอาไปทำเป็นเบอร์เกอร์ได้ครับคือเปลี่ยนจากข้าวไปใส่ขนมปัง
ไปใส่เป็นขนมปัง ไข่ดาวเนื้อสับเมื่อกี้โหอร่อยไม่เคยกินนะ ยิ่งใส่กับ ซอส ศรีราชาด้วยนะยิ่งอร่อยอันนี้เด็ดเลยนี่ผมสั่งกับข้าว กลับไปฝากลูกบ้างแล้วนะตอนเย็นผมก็ขี้เกียจทำเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูนะครับตามต่อแล้วกันนะ ก็อยากจะลอง เหยื่อเล็กดูบ้างนะครับช่วงนี้นี่มันคึบมาอีกแล้ว เห็นว่ากัดกาแลนกันไปพอสมควรนะจริงๆก็ลอง เราก็ใช้เหยื่อที่มันหลากหลายแล้วกันเนาะ ตามนั้นแล้วกัน นะครับเดี๋ยวลองดู อีกทีเฮ้ยมันตึกก็นี้ไปเลย มันย้อนมันไม่ได้ว่ายออก ไม่ได้วัดไม่ได้อะไรเลย บางทีถ้ากัดนี่ไง นี่ไง โดนแล้วครับ ไมโครครับอันนี้ไมโครครับ ติดแล้วโดนแล้วโดนแล้วนะโดนไหมไม่โดนนะ โทษทีโทษที
โดนแล้วครับ ก็เก็บให้
โดนไหม
ตัวอะไรครับ
เป็นของญี่ปุ่นนะ ผมมาลอง มันเอาไปที่นู่นแล้วมันใช้ได้ผลจริงก็เลยมาลองที่บ่อนี้ดู
โอ้
มันเป็นเรือเล็กนิดเดียวตัวนิดเดียวเอง
สีอะไรอ่ะ
สีน้ำเงินน้ำเงินเงินเงิน
มาแล้วผมช้อนให้มา
แป๊บนึงแป๊บนึง เต็มปาก อ้าวอ้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงผมลากเข้า เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวนะครับ โอเคขอบคุณครับ เรียบร้อยโอ้เต็มมิดปากเลย
พอแล้วนะ
ตีให้เหมือนกุ้งอ่ะมันจะตึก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 สองทีปล่อยสองทีปล่อยสั้นๆนะครับ ไปบ่อนู้นมาแล้วลองเคาะแล้วมันเอาไงก็เลยมาลองบ่อนี้ดู เนี่ยตัวมันแค่เนี้ย นิดเดียวครับเห็นนะว่าตีเหยื่อเล็กจะเป็นยังไงเนาะ ตีเหยื่อเบานะเอาเป็นกระดี่ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไม่พูดถึงกาแลน นะครับ เอาเป็นกระดี่ก่อน ก็แล้วกันนะ เป็นกระดี่ หนักๆก่อนอ่ะตัวนี้ เกิน5 กรัมแน่นอนนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ลองดูก่อน ก็ยังโอเคอยู่นะ แต่เบากว่านี้ไม่ได้ลองนะ ก็ตีออกนะ มันก็ตีได้โอเคอยู่ สำหรับการตีไป2 ครั้งแล้วนะครับ โอ้อันนี้ หัวหนักหน่อยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวลองดู ไม่เคยตีนะ เมื่อกี้ตีแค่กระดี่ก็ยังจะไม่รอดแล้วอ่ะ นี่น่าจะ2 กรัมนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะ2 กรัม บวกเหยื่อไปด้วยก็ ไม่รู้สิ ใช้ทอยเอาผมอะ ใช้ทอย ก็ออกอยู่นะ แต่ไม่ถึงครึ่งบ่อนะ มาแล้วครับ กาแลนตัวนี้ ตายตัวนี้ปล่อย ตัวนี้ตัวที่3นะครับ เบรกก็ได้นะเช็ค ตึงๆเลยนะ มีตัวที่3นะครับโอ้โหกัด อันนี้กัด GT ยิกยิกรัวครับแน่นอนครับตัวนี้ เกี่ยวนิดเดียวเองนะ อันนี้ GT ยิกรัวครับผม นี่ของนักกล้าวนะครับนักก้าว GT นะตัวนี้นะ โอเค ใช้ตึงๆฮะโอ้โหตัวนี้ทำตามสัญญานะครับ ตัวนี้ผมทำตามสัญญานะที่ผมบอกว่าถ้าจะได้ตัวที่3ผมจะปล่อยนะ อันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวผมปล่อยเลยดีกว่านะ แล้วตัวที่4ที่5ที่6ถ้ามีผมจะเก็บนะครับอันนี้บอกเลยนะครับ ผมปล่อยนะตัวนี้นะ ไปละ พูดไปแล้วไงพูดไว้ในคลิปแล้วไงว่าถ้าตัวที่3ผมปล่อย นี่ผมปล่อยแล้วนะครับ แต่งั้นผมได้แค่2ตัวนะผมเก็บไว้2ตัวนะ แต่ถ้ามีตัวที่4ผมเก็บ วันนี้ถือว่าการรีวิว เป็นการรีวิวที่ไม่คิดว่าปลามันจะกัดเหยื่อนะ <laughs> แบบ วันนี้ถือว่าเกินคาดหมายนะวันนี้ผมพามากินข้าวที่บ่อไลฟ์สไตล์หนองจอกนะครับ แล้วก็ มารีวิวรอกตัวนี้ด้วยนะ ก็ถือว่ามันก็คุ้มราคานะครับผมว่าสำหรับ เด็กๆน้องๆหนูๆนะหรือน้าๆท่านไหนที่แบบอยากจะลองรอกที่ งบน้อยๆอ่ะผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ ปลากระพงไซส์ประมาณนี้ประมาณปลาบ่อครับ ไม่เกิน2โลหรือประมาณนี้ผมว่ามันอัดได้อะนะเราก็ไม่ต้องไปรีบกับมันเท่าไหร่นะครับก็ถือว่า เหมาะสมกับราคานะรอกตัวนี้300กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็ผมเชื่อว่ามีน้าหลายท่านที่สามารถ ตีได้ดีกว่าผมนะผมไม่ได้เก่งในการที่จะใช้รอกเบสเลยนะผมบอกเลยนะ ผมจะถนัดรอก spinning มากกว่านะครับแต่ก็อันนี้ถือว่าใช้ได้นะผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับโอเคครับผมฝากติดตาม PapahomeFighting ด้วยนะครับช่องตกปลาที่ได้ปลาน้อยเสมอนะครับช่วงนี้เน้นไปกินข้าวพาไปกินข้าวบ่อนะแต่ละบ่อมีเมนูไหนเด็ดๆก็ฝากนะถ้าแวะผ่านมาแวะเข้ามาตกปลาก็ลองสั่งดูก็แล้วกันหรือไม่ก็ลองถามเจ้าของบ่อครับว่ากับมีเมนูอะไรที่แนะนำอร่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งในการตกปลาก็แล้วกันครับผมโอเค บ๊ายบายไปละ ฝนตกแดดออกฝนตกแดดออกสลับกันอยู่เงี้ยครับผมบ๊ายบายไป ข้าวผัดกะเพรากุ้ง ไข่ดาวนะ ให้ลูกสาวคนโตแล้วก็ ข้าวผัด กุ้งเหมือนกัน ให้ลูกสาวคนเล็กนะ กับข้าวอร่อย การันตีครับผม ได้ปลาด้วยก็ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่เลยนะ